สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาพูดเรื่องกรรมในเรื่องสัมมาอาชีพที่ประกอบทำนะคะ กรรมที่ติดกรรมนะคะทำให้ชีวิตมีอุปสรรคหรือดวงชะตาค่อนข้างจะร้อนนะคะทำสิ่งใดนะคะก็จะร้อนค่ะ ครอบครัวก็จะมีแต่ปัญหาจุกจิกวุ่นวายยุ่งเหยิงเรื่องอื่นๆนะคะ เป็นต้นค่ะ กรรมที่ติดกับสัมมาอาชีพนะคะ ที่ติดกรรมอย่างแรงมากที่สุดคือกรรม การเป็นหมอดูร่างทรงหมอนวดนะคะ แล้วก็เป็นพยาบาลเป็นหมอค่ะ แล้วก็ฆ่าเนื้อสุกรเนื้อวัวเนื้อสัตว์อื่นๆนะคะ เป็นต้นค่ะ ทุกคนล้วนเกิดมาย่อมมีกรรมเป็นของตัวเองอยู่แล้วค่ะ มีเจ้ากรรมนายเวรที่ติดตามมาอยู่แล้วค่ะ บางคนก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาเรียกว่าครูบาอาจารย์โลกทิพย์นะคะ ที่ติดตามมาปกป้องปกปักรักษาคุ้มครอง ดวงชะตาของเรานะคะ คุ้มครองดวงจิตของเรานะคะ ให้อยู่ร่มเย็นเป็นสุขแคล้วคลาดปลอดภัย แล้วก็มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองเป็นต้นนะคะ จะแนะนำในการทำบุญที่ถูกต้องนะคะ แนะนำทำบุญทำทานตามหลักพระพุทธศาสนานะคะ เจาะจงค่ะ เวลาเราไปทำบุญนะคะ ให้เราแบ่งเงินออกเป็น 3 ส่วนได้ค่ะ ส่วนที่ 1 คือเลี้ยงบิดามารดาในครอบครัวนะคะ อันนี้จะทำให้ชีวิตเจริญรุ่งเรืองทุกๆเรื่องได้แน่นอนค่ะ ขอให้อยู่ในศีลในธรรมด้วยนะคะ เป็นต้นค่ะ ที่ 2 แบ่งออกเป็นการชำระหนี้สงฆ์หรือการทำบุญซื้อสังฆทาน อาหารถวายภัตตาหารให้กับพระภิกษุสงฆ์นะคะ หรือชำระหนี้สงฆ์ในวัดวาอารามในตู้บริจาควัดนะคะ เช่นเป็นค่าน้ำค่าไฟแล้วแต่ทางสงฆ์ทางวัดจะนำไปทำบำรุงพระพุทธศาสนาในด้านใดก็ตามนะคะ เราถือว่าได้อานิสงส์ในบุญนั้นอย่างชัดเจนแน่นอนค่ะ เราไม่ต้องไปตำหนิสงฆ์นะคะ ว่าสงฆ์จะไปซื้อนู่นทำนี่อะไรก็แล้วแต่นะคะ เป็นหน้าที่ของสงฆ์ค่ะ เราคือทำบุญเราได้บุญเต็มร้อยแล้วค่ะ ไม่มีคำว่าได้พลังงานลบค่ะ เรามีแต่ชีวิตที่เจริญรุ่งเรืองและก้าวหน้าค่ะ แต่ขออย่างเดียวอย่าไปเล่นการพนันนะคะ การพนันเป็นสิ่งที่ไม่ดีค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการพนันออนไลน์ หรือการพนันอื่นๆ เป็นต้นนะคะ ก็ให้ระมัดระวังมีสติด้วยนะคะ แล้วก็จะแนะนำในการทำบุญให้กับสัมมาอาชีพนะคะ เจาะจงค่ะ กรณีอย่างน้องนายนี่เป็นผู้ดูดวงตรวจดวงชะตาตรวจกรรมนะคะ น้องนายก็จะเจาะจงให้ เทวดาประจำตัวของน้องนายนะคะ พระปรางประจำวันพุธดวงประจำราศีนะคะ เทพเทวดา พ่อแม่ครูบาอาจารย์ ที่คุ้มครองดวงชะตา เราที่ติดตามมาอดีตจนถึงปัจจุบัน ทุกภพทุกชาตินะคะ แห่งโลกทิพย์นะคะ แล้วก็เจ้ากรรมนายเวรที่เกี่ยวข้องในกายวาจาใจที่เราได้ทักผู้คนไปในการตรวจกรรมหรือดูดวงทุกเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีหรือไม่ดีก็แล้วแต่นะคะ แล้วก็จะระบุไปว่าเราได้ทักว่าบุคคลนี้ทำแท้ง มีดวงวิญญาณชายหรือหญิงตามมา มีดวงวิญญาณเด็กตามมา หรือมีเจ้ากรรมนายเวรบรรพบุรุษ เป็นทายาทแห่งกรรมเผ่าพันธุ์กรรม มีกรรมเกี่ยวกับการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตฆ่าไก่ฆ่าปลาฆ่าหอยฆ่าปูฆ่ากบฆ่าเขียดฆ่าอึ่งฆ่ามด ยิงหนู ยิงนก ตกปลาอะไรเป็นต้นประมาณนี้นะคะ ก็ขอให้เขาได้รับส่วนแห่งบุญส่วนแห่งกุศล และจงขออโหสิกรรม ขออโหสิกรรม ขออโหสิกรรม ให้ตัดเวรตัดกรรมกัน ตัดภพตัดชาติกันในภพชาติมนุษย์นี้ในตอนนี้บัดนี้นะคะ อานิสงส์การทำบุญให้เรายกสังฆทานหรือผ้าไตรหรือถวายภัตตาหาร เราจะเน้นจุดที่สำคัญที่สุดคือการกรวดน้ำนะคะ บางสถานที่ก็ว่าตรวจน้ำของน้องนายจะเรียกว่ากรวดน้ำนะคะ กรวดน้ำเพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเทวดาประจำตัว พ่อแม่ครูบาอาจารย์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์และก็เจ้ากรรมนายเวรนะคะ เป็นต้นค่ะ อันนี้เราคือเราทำบุญเราสามารถเราจะเรียงสเต็ปการทำบุญนะคะ น้องนายจะบอกว่ายกบุญให้กับเทวดาประจำตัวของเราก่อนนะคะ สัมมาอาชีพ เป็นต้นหรือพ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้ค่ะ ไม่ผิดนะคะ สามารถไล่เรียงสเต็ปได้ค่ะ แล้วก็บรรพบุรุษผู้ล่วงลับชื่อนามสกุลไม่ว่าจะเป็นชื่อเล่นหรือระลึกนึกหน้าเอานะคะนึกหน้าตอนที่เราเคยคุยกัน เคยพบเจอกันเคยเห็นกัน หรือชื่อเล่นเป็นต้นนะคะ ชื่อเล่นแต่ว่าต้องเนรมิตนึกหน้าด้วยนะคะ การกรวดน้ำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลจะไปถึงทันที แล้วก็เจ้ากรรมนายเวรของเราค่ะ แล้วก็ระบุไปเจ้ากรรมนายเวรของเราจะมีสองประเภท คือเจ้ากรรมนายเวรที่มองเห็นและมองไม่เห็น สิ่งที่มองไม่เห็นคือเจ้ากรรมนายเวรที่เกี่ยวกับสัมมาอาชีพค่ะ ที่เราทำให้เราระบุเลยค่ะ ว่าเราทำงานเกี่ยวกับอะไร ค้าขายอะไรทำเกี่ยวกับสัตว์สรรพสัตว์เบียดเบียนสิ่งใดประการใดให้เราระบุไปเลยค่ะ ให้เจ้ากรรมนายเวรอโหสิกรรมให้เขาเปิดทางให้เรามีชีวิตที่เจริญรุ่งเรืองทำมาค้าขึ้นมีแต่ความโชคดีดวงดีค่ะ เป็นต้นค่ะ เราสามารถกรวดน้ำได้นะคะ กรวดน้ำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลได้ทุกวันที่บ้านนะคะ ได้เหมือนกันค่ะ แต่ว่าเราต้องมีละอองบุญ เป็นเกราะคุ้มครองเราก่อน เช่นเราต้องสวดมนต์ก่อนหน้านั้นค่ะ หรือฟังธรรมะ เปิดฟังบทสวดมนต์บทพระคาถาต่างๆนะคะ เป็นต้นค่ะ แล้วเราให้ยกมืออนุโมทนาสาธุในช่วงเช้า สายๆมาเราก็ไปกรวดน้ำหน้าบ้านค่ะ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเจ้าที่เจ้าทางที่บ้านค่ะ ผีบ้านผีเรือน บรรพบุรุษเป็นต้นค่ะ ให้เขาดูแลปกปักรักษาบ้าน ดูแลลูกหลานทุกคนในบ้าน เปิดดวงเปิดทิศเปิดทางการเงินการงาน ความร่มเย็นสุขภาพพลานามัยแข็งแรง เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัย ให้กับลูกหลานผู้ที่อยู่อาศัยในบ้านหลังนี้ค่ะ ให้มีชีวิตที่ดีขึ้นคุ้มครองทุกผู้ทุกคน ทุกนามเป็นต้นค่ะ อันนี้ถือว่าเป็นสิ่งดีมากๆค่ะ แล้วก็มีเวลาก็ไปเติมน้ำมันตะเกียงนะคะ เป็นต้นค่ะ ถวายสังฆทาน ถวายผ้าไตร ถวายไม้ตาลปัตร หรือถวายสิ่งของให้กับพระสงฆ์ เช่น ทุกวันพระนะคะ หรือแล้วแต่เวลาเราสะดวกนะคะ เวลาเราหยุดวันหยุดวันอาทิตย์ ก็เราก็ไปทำก็ได้ค่ะ วันหยุดจากการทำงานนะคะ เป็นต้นค่ะ ขอให้ทำตลอดสะสมเสบียงบุญทั้งเสบียงบุญภายนอกและภายในนะคะ แล้วก็ไปทำที่วัดได้ค่ะ ไปขอพรองค์พระพุทธรูปหรือพระประธานเก่าแก่ในวัดวาอารามต่างๆ และสถานที่ต่างๆได้ค่ะ แล้วก็จะซื้อชุดโกนผม เป็นชุดสังฆทานนะคะ เป็นต้นค่ะ สามารถซื้อนำมาแพ็คแล้วก็ทำไปถวายให้กับ พระสงฆ์ได้ค่ะ ที่วัดนะคะ เป็นชุดโกนผมชุดอะไรนะคะ ชุด สบงผ้าสบายอะไรเป็นต้นไปห่มพระพุทธรูปได้ค่ะ แต่ว่าก่อนไปทุกครั้งต้องขออนุญาตสถานที่วัดวาอารามด้วยนะคะคำว่าขออนุญาตก็คือ ขอเจ้าอาวาสขอผู้ที่ดูแลอยู่ณสถานที่วัดและสถานที่นั้นๆค่ะ ให้ พระท่านอนุญาตหรือผู้ที่ดูแลอนุญาตนะคะ เป็นต้นเราจึงจะ ทำได้นะคะ เช่นจะไปทาสีวัดทาสีองค์พญานาคทาสีสิ่งอื่นๆ เป็นต้นในวัดเราต้องขออนุญาตก่อนนะคะ ถ้าเราไม่ขอเราจะถือว่าติดกรรมในธรณีสงฆ์เราต้องมาชดใช้เป็นเปรตประมาณ 500 ชาติขึ้นไปนะคะ ต้องรอวัดล้มสลายแตกสลายพระสงฆ์องค์เจ้ามรณะ ไปหมด เขาเรียกว่าดับสูญไปหมดในสถานที่วัดวาอารามค่ะ คือไม่มีอะไรเหลือแล้วนะคะ เราก็จะได้จึงไปผุดไปเกิด เกิดมาก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นคนนะคะ ก็อาจจะเป็นสัตว์เดรัจฉาน เป็นหนอน เป็น ปลา เป็นกบ เป็นเขียด แล้วแต่บุพกรรมส่วนบุคคลค่ะ อย่าลืมนะคะ อย่าลืม เจาะจงให้กับสัมมาอาชีพด้วยนะคะ เพื่อไม่ติดกรรมค่ะ แล้วก็จะมีชีวิตดวงชะตาที่ร่มเย็นเป็นสุขนะคะ แล้วก็ไม่เจ็บไข้ได้ป่วยออดๆแอดๆนะคะ อาการที่เป็นไมเกรน ปวดหัว ปวดหลัง ปวดบ่า ปวดไหล่ หรือเป็นโรคตับ โรคไต โรคมะเร็ง เป็นต้น เจาะจงได้ค่ะ เบาหวานความดันอะไรพวกนี้เจาะจงได้เลยนะคะ อุทิศให้กับสัมมาอาชีพที่เราประกอบนะคะ เจ้ากรรมนายเวรมีสองประเภทค่ะ เจ้ากรรมนายเวรที่มีตัวตน คืออาชีพสัมมาอาชีพเรานี่แหละค่ะ สิ่งที่ไม่มีตัวตนคือคนในครอบครัวญาติพ่อแม่พี่น้องกัลยาณมิตรหรือคนรักเป็นต้นนะคะ กรวดน้ำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลทุกวันทำบุญทุกวันชีวิตแจ่มใส อารมณ์ดี บุญรักษาเทวดาคุ้มครองทุกท่านนะคะ วันนี้ขอบคุณมากค่ะ